สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดีเจแมนใบเตยสบายใจขึ้น หลังพบ DSI ทนายยืนยันไม่หนีแน่นอน เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 14 กันยายน ดีเจแมนพัฒนพลกับใบเตยอาสยาม หรือใบเตยสุธีวัน ได้เข้าพบพนักงานสอบสวน กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา 3 ข้อหา ฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกง ในคดีลงทุนหุ้น Forex 3D ซึ่งหลังจากชี้แจงเสร็จทั้งสองคนได้ออกมาพบกับสื่อมวลชนที่รออยู่ด้านนอก พร้อมกับสัมภาษณ์ในบางเรื่องที่พูดได้ โดยบอกว่า ดีเจแมนขอตอบแค่ 3 คำถาม เพราะทนายให้ตอบแค่นี้ คำถามแรกทำไมถึงมาวันนี้ ที่เรามาวันนี้ก่อน เพราะเรามารับทราบข้อกล่าวหาครับ ขอบคุณ DSI ที่ให้เราชี้แจง เราก็เรียบเรียงหลักฐานได้พอสมควรแล้ว สามารถพูดได้ประมาณนี้ หลักฐานสำคัญที่เรานำมาชี้แจง เพื่อจะแย้งข้อกล่าวหา เน้นไปที่อะไร ใบเตย ให้ทนายเป็นคนพูดค่ะ ทนาย เรื่องประเด็นนี้ วันนี้มาแค่รับทราบข้อกล่าวหา แต่ว่าสิ่งที่พนักงานสอบสวนมีข้อสงสัยอะไร ต้องขอโอกาสนิดนึง เพื่อรวบรวมหลักฐานที่จะมาตอบคำถามนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายทุกอย่างครับ ข้อสงสัยหลักๆที่ DSI ให้กับเราในวันนี้ เราจะเอามาให้เขาก่อนวันที่ 30 ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเส้นทางการเงิน หรือมูลทรัพย์ที่เราลงทุนไป ทนาย ผมตอบไม่ได้ครับ ในชั้นนี้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนครับ มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง ขออนุญาตจริงๆครับ เป็นเรื่องในสำนวนจริงๆครับ แต่เรายืนยันใช่ไหมว่าเราไม่ได้ไปชักชวนว่ามีคนอยู่ใต้ downline หรือ upline ก็ยังยืนยันที่ว่าเรามีหลักฐานชี้แจงอย่างถูกต้องใช่ไหม ทนาย คือเรื่องนี้นะครับ ผมยืนยันว่าลูกความของผมเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ แต่ขอโอกาสทางสังคมเท่านั้นเอง ที่จะให้ลูกความของผมได้ชี้แจงความจริง และข้อเท็จจริงของสำนวนครับ ตกลงแล้วมีการรับโอนเงินมาจากนายอภิรักษ์หรือไม่ ทนาย ข้อเท็จจริงนี้ผมขอจริงๆครับ มันอยู่ในสำนวนแล้วครับ ดีเจแมน พี่ขอพูดนิดนึง ตั้งแต่ครั้งที่แล้วจนถึงวันนี้มันเซนซิทีฟมาก เพราะตอนแรกเราเข้าใจอย่างนั้น แต่บางทีมันยังมีอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่านี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ในหลายๆเรื่อง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้เข้ามาพูดคุยมากขึ้นกว่าเดิม เราก็รู้สึกว่าเราสบายใจระดับหนึ่ง แต่ถามว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆว่าบางอย่างมันไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งมันไม่ใช่หรืออะไรอย่างนี้มันมีสิ่งที่ต้องเดี๋ยวมาดูกันอีกทีพี่พูดได้แค่นี้จริงๆเห็นใจพี่นะใบเตยเดี๋ยวจะเสียรูปคดีทนายความต้องขออนุญาตนักข่าวทุกคนด้วยนะครับพอดีมันเป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวนคดี มีข้อสงสัยในเรื่องรถซุปเปอร์คาร์ของแมนได้มาทดแทนจากเงินลงทุนอันนี้อยากให้ชี้แจงข้อเท็จจริงทนายความเรื่องนี้ขออนุญาตเป็นในสำนวนดีกว่าครับเดี๋ยวท่านจะรู้เองว่ามันคืออะไรขอให้ใจเย็นๆนิดนึงนะครับให้ลูกความผมได้พักนะครับยืนยันว่าไม่หนีใช่ไหมทนายความไม่ครับหลังจากที่เดินออกจากโต๊ะแถลงข่าวดีเจแมนก็ได้หันมาบอกสื่อมวลชนว่ารู้สึกสบายใจขึ้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ